ไม่หา01 01 อว4 อว70กระบะบวกกระบะ25แยกอบต.โป่งผาเราได้เปลี่ยนกม A1 77650 77650 77650ผมต้องเรียนทอนให้ด้วยเปลี่ยน ถอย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  ไปเลยไปเลยยิงยาวเลย ตอนนี้ทาง กู้ภัยพรหมวิหารนะครับได้รับแจ้งว่ามีรถกระบะชนกับรถกระบะนะครับผมที่แยกอบต.โป่งผานะครับ ตอนนี้รถ กู้ภัยกำลังออกตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบนะว่ามีคนเจ็บกี่คนนะฮะตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่ามีคนเจ็บประมาณกี่คนนะฮะ ตอนนี้อยู่ระหว่างออกตรวจสอบนะครับผม รถเทาออกกันข้างหน้าแถวเอเชีย บันไดแดงไปเลย ไปเลย ระวังถนนมืดดี ตอนนี้ครับถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ แขวิ่งนู่นน้อยพองนี่ท็อปไปไหน ท็อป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  ไอ้หนุ่ย ปิดเสียละ เจ็บกี่คนนี่ นิกละออนก็ว่า ถึงแม่มันเอาสองคนมันก็ ท็อปท็อปท็อปน้อยวิทยุน้อยไหมอ๋อ
ดับเพลิงดับเพลิงไปอยู่ห้านอ
นิกเอาเครื่องตัดทางก็ เอาเนาะไอ้หนุ่ย พรหมวิหารจุดเกิดเหตุพรหมวิหาร
2
24นี้22จุดเหตุเป็นกระบะกับกระบะเวน ตอนนี้ คาดคะเนด้วยสายตาเวนผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ3คนเวน 3-4 คนเวน ติดอยู่ในรถอีก1รายเวนยังไม่ขอว่าเจ็ดตัดทางเวน ให้35วิทยุไว้ด้วยเปลี่ยน
8 128จุดเกิดเหตุแจ้งว่าแบบเบื้องต้น กระบะเจ็บ3-4 รายรายละเอียดที่เหลือ00สักครู่ จาก0833
พรหมวิหารจุดเกิดเหตุขอประสานแม่สายเองเวียน แม่สายพรหมวิหาร นี่ครับทางเจ้าหน้าที่อาสากำลังช่วยเหลืออยู่นะครับผม ให้แจ้งแม่สายแล้วก็ขอว่าจะแจ้งศูนย์นเรนทรให้ด้วยเปลี่ยนพรหมวิหาร28แล้วตอบกลับด้วย
228
ทราบเป็น ครับผมพรหมวิหารจุดเกิดเหตุ
2
ขอว่าเจ็ด ambulance 1คันเป็นขอว่าเจ็ด ambulance 1คันเป็นลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งรพเป็น
228
ขอว่าเจ็ดเร่งด่วนเป็น ตอนนี้ on board 2รายเป็น on board 2รายเป็น ขอว่าเจ็ด ambulance ได้เปลี่ยน ตอนนี้นะครับผมกำลัง นำเลียงผู้บาดเจ็บนะครับที่มีอาการ หนักกว่านะครับส่งโรงพยาบาลนะครับผม พ่อไปโฮมาตัวเองก็ประเมินคนเจ็บไปตัวตังเลยประเมินไปเลยเด้อ ครับผมไม่
228เปลี่ยน
พรหมวิหาร705
2
แจ้งว่า8เป็น1 1 2 3 4เดี๋ยว พรหมวิหารจุดเกิดเหตุ พรหมวิหารจุดเกิดเหตุเป็น
2เปลี่ยน
ตอนนี้รถ A3 และรถ A4 เป็นนำเลียงบาดเจ็บ ที่ตกค้าง25แล้วพอไม่สายเวลานี่เป็น นี่มี5คนใช่ไหมคนเจ็บ
คุณแม่
พรหมวิหาร 75
ตอนหนึ่งมี
รวมเป็น 5ไหมเนาะ
ปัจจัยนี่หรอกคนขับรถนี่สองห้าคน
เหลือง3เขียว2พรหมวิหาร705พรหมวิหาร
2เปลี่ยน
อาการผู้บาดเจ็บเป็นสีเหลือง สีเหลือง3ลายสีเหลือง3ลายสีเขียว2ลายสีเขียว2ลายนำบาดเจ็บทั้งหมด25รพ.โดยรถบรรเทาพรหมวิหารทั้งหมดเป็นโดยรถบรรเทาพรหมวิหารทั้งหมดเป็น พรหมวิหาร28ไหม
3เปลี่ยน
บาดเจ็บ5ราย บาดเจ็บสีเหลือง3ลายสีเขียว2ลายรถพรหมวิหารนำส่งทั้งหมดนำส่งทั้งหมด
แล้วก็8เปลี่ยน
โอเคนะครับตอนนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ครับได้นำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งหมดครับ5รายนะครับ5ราย เจ็บปานกลาง3รายครับเจ็บปานกลาง3รายนะครับแล้วก็เจ็บเล็กน้อย2รายนะครับ ทางเจ้าหน้าที่พรหมวิหารได้ลำเลียงส่งรพ.แม่สายเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็แค่ รอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รถยกนะครับมาเคลียร์พื้นที่นะครับผมมาเคลียร์พื้นที่นะฮะ